สวัสดีค่ะ ขอกราบขอบพระคุณคะแนนจากตะกร้าผลไม้นะคะ ที่แม่มอสได้เมตตา ปุ๋ยนะคะ 5 กระสอบปุ๋ยนะคะ วันนี้แม่มดก็ได้ซื้อนะคะ เพื่อที่จะนำมาปลูกหญ้า ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ ทุกๆคะแนนนะคะ ที่พ่อพระแม่พระใจดีใจบุญ เมตตาจากตะกร้าผลไม้ ที่เราได้ปุ๋ยในวันนี้นะคะ แม่แม่จ๋าขอบพระคุณสาธุบุญ บุญหนุนนำบุญรักษา ขอให้คุณแม่ทุกๆท่าน มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทอง คิดสิ่งไหนประสงค์สิ่งใด ประสบแต่ความสำเร็จตลอดไปนะคะ แม่จ๋ากราบขอบพระคุณทุกๆคะแนนที่เมตตาพี่มดนะคะ แม่จ๋าขอบคุณค่ะ นี่ก็เป็นปุ๋ยนะคะ5 กระสอบปุ๋ยนะคะที่ จากตะกร้าผลไม้นะคะ ที่ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญได้เมตตาให้กับพี่มดในทุกๆวันนะคะ ปุ๋ยนี้เราก็จะเอามาปลูกหญ้านะคะแม่แม่จ๋าปีนี้ก็อยู่ประมาณ เกือบจะ4 ไร่นะคะ ที่แม่มดได้ปลูกใหม่นะคะ ทั้งในบ้านแล้วก็ทั้งในป่า ก็ใช้ปุ๋ยเยอะนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคะแนนนะคะ ที่เมตตานะคะ บุญหนุนนำตลอดไปนะคะแม่แม่จ๋ากราบขอบพระคุณสาธุบุญค่ะ